โอ้ย เป็นตะหม่อมแรงบ่น้อเนาะพี่น้อง กราบสวัสดี กราบสวัสดี ผมลืมครับ ผมลืมกลืนครับเนาะ โอ้ยนะ เมื่อกี้นี่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดกันหน่อยครับนะ โอ้ยนะ เขาเรียกว่าเสลด โอ้ย ไม่พูดดีกว่า มันตอนเช้าเสียบรรยากาศในการกินของ กินข้าวกันนะ เอา วันนี้ครับผู้บ่าวมีแนวมาอวด มีแนวมานำเสนอครับ โอ้ยนะ โพดโพดีครับ อึ่งง่าง อึ่งง่างไปแล้ว บ่ง่างค่อยง่างเอง พ่อแม่ว่า อันนี้ครับ นี่ผมมีแนวมานำเสนอ บู๊ย นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ เราเข้าใจกันดีมากเลย ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน เว้ย ทำไมแซ่บคือคนป่วยทันทีนู่นเลย พิกัดเก่าพิกัดเดิม คุณหมอโกะคนสวย โอ้ บ่แม่น คนสวย โอ้ย ปานนี้หนาอยากพูดอะ อันนี้ครับนะ ถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นนะครับ ผมเป็นคนพูดเร็ว ทำอะไรเร็วหมดครับ ยกเว้น ก็ไม่มีข้อยกเว้น ขนาดเอวผมยังเร็วเลยครับ ต๊บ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  ผมได้เห็นว่าสายพานลงสีผู้เจ้าว่า <laughs> นี่ครับนะ โอ้ นี่ครับนะ มันก็ไม่รู้สินะ ก็เบาๆ 4-5 โลเอง บ้า <laughs> อย่างที่ผมบอกครับนะ ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นขายบริการทางเพศนะครับเนาะ ไม่ขายเด็ดขาดนะครับ เพราะผมมีแฮงนำกัน ผมให้ฟรีครับเนาะ อันนี้ครับเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ที่ผมบอกครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลย ทุกวันต้องมีตังค์เข้ากระเป๋าเนี่ย อย่างวันนี้ผมก็ได้แล้ว 600 ครับ เบาๆ เบาๆ ชิวๆ ครับ ชิวๆ 600 ครับ นี่แหละ นี่แหละ ไปก็เสียเวลานิด เวลานอนหน่อยหนึ่งครับเนาะ ถ้าไม่ไปมันก็จะกินป่นบ่มีผักนี่แหละครับเนาะ โอ้ย นั่นล่ะ ต้องไปต้องมา คนเคยทำมาหากินแล้วครับเนาะ วันนี้ผมก็ได้ 600 แล้ว อันนี้ครับ เหลือต้มให้ผู้เฒ่าผู้แก่อีก นี่ครับ ประมาณก็น่าจะโลนึงนะ ต้มกินเล่นๆ หัวๆ ครับนะ ต้มกิน กินประดับบารมีครับ เป็นไดแก้ว